โอ้ เต็มอีกเที่ยวแล้วพี่น้อง ไร่โชคมีวุฒิครับ หากินแถวตีนภูตะเภาครับพี่น้อง <laughs> อ้อยไฟไหม้เนาะ กับฟูโซ่ครับ ว้าว เสียงโบครับ โอ้ จอดกินกาแฟก่อนเนาะ <laughs> โชเฟอร์ชอบจอดโชว์พาวเวอร์ครับ เอาออกแล้วครับ มิตซูกับ M5 เนาะ 225 เทอร์โบ โอ้ โบไม่เตอพี่น้อง เอาออกไล่มาแล้ว ทางแคบๆเนาะ ดูว่าจะมีโค้งตรงนี้ง่ายไหม อุ้ย เสียงนี่ต้องตึงไว้ตลอดเนาะ <laughs> ว่าหมดเนี่ยพี่ของแรงนี่ต้องอยู่กับมิตซูครับ ตัวนี้นี่เป็น M5 เนาะ นี่ครับตรงนี้จะแคบเนาะทาง ลูกตามแม่เขาบอกว่าลูกตามแม่ครับ <laughs> ฮึบดูครับ เสาโฉนด จะโดนไหมปึ๊ดโอ้โหนิดเดียวจริงๆครับโอ้ยมาตรฐานครับมาตรฐานโชเฟอร์เนาะอุ้ยทางแคบน้อง ดูครับ ผ่านเสาระเนียดไปนี่ นิดเดียวครับโอ้โหเสียงลั่นไปเลยครับ วันนี้มาหากินกับพ่วงอีกแล้วครับ ดูทางแคบเนาะอุ้ยฟังเสียงลั่นไปเลยพี่น้อง ลากเกียร์เรียกคลัตช์เนาะ <laughs> นี่เขาเรียกว่าลากเกียร์เรียกคลัตช์ครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับที่นี่ <laughs> อ้อยก็ใกล้จะหมดแล้วครับ อุ้ยสับทรงครับ ว้าวเสียงโบครับฮีโอ้เปลี่ยนมาเป็นหนึ่งพิเศษแล้วหนึ่งธรรมดาครับ อุ้ยเสียงครับ เสียงลั่นมากเนาะอุ้ย ตีวงออกถนนใหญ่ครับตรงนั้น ถนนใหญ่อยู่ตรงนั้นเนาะ โอ้ ใหญ่ยาวเหมือนเดิมครับที่นี่ ลูกสองคันรวมครับ โอเคครับ ออกรอดปลอดภัย เดินทางปลอดภัยครับพี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ